ระวังกลัว กลัวก็กลัว ข่าวลือชาวบ้าน คิดคิดดูมันแสนทรมาน สงสารก็สงสาร จอบหลอยมานาน ขอพอกันที จงลืมพี่สาเด้ออ้ายว่า จงลืมพี่และสาเด้ออ้ายว่า ตัดใจสาคำว่าแฟนและสู่ และสู่ที่มันเหลวพันมา สุดเถิดแก้วตาและน้องตา อยากกลด ขอโทษ ขอโทษด้วยเถิดตาหวาน ปิดแล้วตำนานของบักจอบหลอย ปิดแล้วเด้ออาจารย์เด้อ อาจารย์ปิดหรือยัง ยังหลอยอยู่บ่ หรือว่าปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ปิดแล้วเนาะ เพราะว่ามันเข้าบำนาญแล้วเนาะ บักมันพาหลอย มันเข้าบำนาญแล้วเนาะ
โอ้ย ขอสอนน้องไผ่เจ้าเด้บ่าวเว้ย
เอาหาหม่องลงอาจารย์ได้บาดนี้
เจ้า
ขอบใจหลายๆ เด้อ เจ้าภาพใหญ่ใจดีมื้อนี้ เจ๊ตุ๊กตาไซยาเล่นพี่น้อง ขอให้โชคให้หมาน ให้ค้ำให้คูณ ให้ร่ำให้รวย มื้อนี้ขึ้นเฮือนใหม่ใส่กระเบื้องงาม ขอให้เป็นเฮือนค้ำเฮือนคูณ
เจ้า
เฮือนซื้อได้เฮือนขายหมาน
เจ้า
เงินบาทก็ให้ไหลมา เงินดอลลาร์ให้หายเข้า จนถงเจ้าอังแต่เงินเด้อเจ๊ตุ๊กตาเด้อเฮียสมสนุกเด้อ
สาธุแล้ว
สาธุ
เจ้า
อันผู้เว้านำแน่ อาจารย์โฆษกใหญ่นำแน่
เจ้า
อาจารย์เดซ่ามือคีย์บอร์ดนำพร้อม
เจ้า
และก็ทีมงานวงดนตรีสายน้ำสุย เอเล็กโทน ก็ให้ร่ำให้รวยนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
เจ้า
เจ้า สาธุ โอเค เอาสวดๆ ให้เจ้าภาพเนี่ยพี่น้อง สุดยอดหลาย
โอ้ย จะเป็น
นี่แหละเพิ่นว่าอาจารย์ด้วย เพิ่นว่ามันสิต้นบัดลาบักแตงสร้างหน่วยไป
เจ้า
<laughs> มันสิม่วนมาม่วน มันสิม่วนมาม่วนซ้ำแจ้ง
เจ้า
มันสิแจ้งมาพ้อบ่ห่มนวมคือ